นะครับ เวลาแชร์ไฟล์เนี่ยก็คือเราก็คลิกตามปกตินะครับ แต่ว่าไอตัว Windows เอ็กซ์ พี หรือ Windows เจ็ด เนี่ยครับ มันจะมีปัญหานิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะอนุญาตให้มัน แชร์ไฟล์นะครับ ก็คือเนี่ย ไปอนุญาตมันนะครับ ก็คือเราจะไปที่ตรงนี้ครับ ก็คือแชร์ นะครับ แล้วก็จุดนี้ก็คือแชร์ตามปกติครับ แต่ว่าเราไปเพิ่มตัวตัวนี้ขึ้นมาก็คือเงื่อนไข ตัวนี้นะครับ ผมเลือกตัวนี้ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับพอเราแชร์เสร็จนะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกตัวนี้ขึ้นมานะครับ เนี่ยก็คือ แบบอ่า user ทั่วไปนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการแชร์ครับ พอแชร์เสร็จครับ มันจะมีอีกจุดหนึ่งก็คือตัว เงื่อนไข นะครับ ก็คือ การตั้งค่านะครับ ให้มันมองเห็น นะครับ ก็คือคลิกขวาที่ตัวไฟล์ที่เราจะแชร์นะครับ มันจะมี Advanced Share ตรงนี้นะครับ นะครับทำเหมือนกันนะครับ ทั้ง Windows เอ็กซ์ พี แล้วก็ เจ็ด นะครับ แล้วก็ติ๊กตรงนี้ นะครับ แชร์ไฟล์ แต่มันดูที่ Primary นี่ครับ ตัวนี้นะเราต้องติ๊กให้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะเราแชร์นะครับ ตัวเนี้ย implement เนี่ยครับ แล้วก็กดโอเคครับ ทีนี้ พอเราแชร์เสร็จ นะครับ เราทำทั้งตัว Windows เอ็กซ์ พี แล้วก็ Windows สิบเอ็ด นะครับ มันก็จะใช้งานได้ ทีนี้มาดูกันครับ ถ้าเราเข้า Windows เอ็กซ์ พี หรือ Windows เจ็ด นะครับ เข้าที่ Network เนี่ย Windows ตัวนี้มันจะมองเห็นเลย นะครับสำหรับทางที่เป็นตัว เอ็กซ์ พี หรือ เจ็ด นะครับ เราเข้าไปเราก็จะเห็นไฟล์ที่เราแชร์ นะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Windows ตัวนี้เนี่ยก็คือ Windows สิบเอ็ด เนี่ย มันจะให้เราพิมพ์ชื่อครับ ผมลองตั้งค่าแล้วล่ะ แต่ว่ามันมองไม่ค่อยเห็นนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์ชื่อไปเลยครับ ถ้าเป็น Windows เอ็กซ์ พี หรือ เจ็ด เนี่ย มันจะขึ้นประมาณนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ slash แบบนี้เลยนะครับ แล้วตามด้วยชื่อเครื่องฝั่งที่เป็น เอ็กซ์ พี แบบนี้ นะครับ เราไปดูชื่อเครื่องนะครับ เรากด enter ครับ เนี่ย มันจะขึ้นไฟล์ที่เราแชร์แบบนี้ขึ้นมาเลย นะครับ แต่ถ้า ถ้าเรานะครับ ไม่ต้องการพิมพ์หลาย ๆ ครั้งก็ทำการแบบนี้นะครับ Copy ตรงนี้เลยก็ได้ นะครับ แล้วก็ไปทำการ เลือกตัวนี้นะครับ new นะครับ แล้วก็shortcut ตัวนี้ วางตัวนี้เข้าไปเลยครับ มันก็จะลิงก์ได้เหมือนกันครับ เรา shortcut ไปเลยครับ มันจะได้ไฟล์แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันก็จะลิงก์ไปเลยนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ติดต่อทางเฟซผมดูนะครับ เดี๋ยว